TripleMplus พาทุกคนมารวมพิกัดวัดปังวัดดัง พาแม่เที่ยวไหว้พระในอยุธยา เริ่มที่วัดแรก วัดวรเชษฐ์เป็นวัดที่สันนิษฐานว่าสมเด็จพระเอกาทศรสทรงให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรและบรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรรูปแบบการสร้างเป็นแบบสมัยอยุธยาตอนกลางและตอนปลาย ถ้ามาที่นี่ห้ามพลาดเลยแวะทานก๋วยเตี๋ยวบ้านๆราคา 20 บาททั้งถูกและอร่อย บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริง วัดพระศรีสรรเพชญเป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณอยุธยา สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2035 โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 จุดเด่นที่น่าสนใจที่สำคัญคือเจดีย์ทรงลังกาจำนวน 3 องค์ที่วางเรียงกันจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถต่อมาในปีพุทธศักราช 2042 ก็ทรงให้สร้างเจดีย์องค์ต่อมา คือองค์กลางของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 และในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 ก็ทรงสร้างเจดีย์อีกองค์ในฝั่งทิศตะวันตกให้กับสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 รวมเป็น 3 องค์ตามที่เห็นในปัจจุบัน และทางทิศใต้ของวัดพระศรีสรรเพชญมีจุดเด่นคือ วิหารเก่าแก่ที่ได้รับการบูรณะอย่างดี นั่นก็คือวิหารพระมงคลบพิตรวัดโลกยสุธาราม จุดเด่นของวัดแห่งนี้คือ มีพระพุทธรูปไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ในสมัยสมเด็จพระนครินทราธิราช พระราชบิดาเจ้าสามพระยา ราวปีพุทธศักราช 1995 มีความยาว 42 เมตร และสูง 8 เมตร วัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปรากฏหลักฐานว่าสร้างราวพุทธศักราช 1867 หรือ 700 ปีมาแล้ว นิยมไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตที่วัดนี้ยังมีเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงกับตำนานพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมากที่เกี่ยวพันกับเรื่องสำเภาร่มอีกด้วย และมีศาลเจ้าวัดพนัญเชิง ซึ่งตรงนี้คือจุดรวมใจของคนไทยคนจีน ส่วนใหญ่จะมาขอพรและมาไหว้เจ้าแม่สร้อยดอกหมากกัน ทั้งเรื่องความรักเรื่องงานบ้างก็มาขอโชคลาภก็แล้วแต่ความปรารถนาของแต่ละคน ท้ายสุดปิดทริปของวันนี้ไปเที่ยวชมวัดกุฎีดาว ประวัติการสร้างวัดกุดีดาวไม่ชัดเจน แต่ปรากฏในหนังสือพงศาวดารเหนือว่าพระยาธรรมิกราช ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงสร้างขึ้นเมื่อจุลศักราช 671 ปีเถาะเป็นวัดขนาดใหญ่สมัยอยุธยาตอนปลาย พระอุโบสถวัดกุดีดาวจะแอ่นคล้ายเรือสำเภา มีความอ่อนช้อยงดงาม อีกทั้งบริเวณด้านในยังมีเสาสูงขนาดมหึมาที่มีความสมบูรณ์อยู่ ให้เรายังได้เห็นความสวยงามของที่แห่งนี้ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดนี้คือศาลปู่โสมอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถเชื่อกันว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่คอยพิทักษ์ทรัพย์สมบัติเหล่านี้เอาไว้ มาเที่ยวที่อยุธยาได้ใกล้ๆ ขับรถแป๊บเดียวไหว้พระเที่ยวกินช็อปใครอยากไปตามรอยเรามาได้เลย